ไหนเอามาดูดิมันผสมพันธุ์กันอีกแล้วมา มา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  โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลยครับ กำลังผสมพันธุ์กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่ โอ้ทุกคนนี่นี่นี่ กำลังผสมพันธุ์กันได้ที่เลยนะเนี่ย ดูดิมันตัวใหญ่มากเลยอะเนี่ยมันมันกัดกันด้วยอะ
มันสีกัน
เนี่ยเนี่ย
เห็นบ่
อุ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ นั่น
น้ำลึกๆไง
ไหนไหนหามาดูหน่อยดิลูก
นี่นี่ครับนี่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 มาทำไงครับ
แล้วกินได้เหรอไม่ใหญ่อ่ะ โอ้ ไหนได้เยอะยังโอ้
โอ้โหไอ้หนูยุ่งจัง นี่นั่นนั่นนั่น
แต่อันนั้นใหญ่เหรอ ไหนดูดิ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กลัวสิบ่นั่นไหม
ใหญ่มากเลยนั่นเห็นไหมนั่นนั่น นี่นี่
ผมต้องลงกันวะเนี่ย
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า
มากลางมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเบลอเลยอ่ะโอ้ยใหญ่เลยอ่ะไหนไหนไหนดูหน่อย โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มีอีกไหม
จักก็ย้อนลงนี่ละลายหน่วย
นี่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 มาดูดิ
หลายนี่
อุ้ย
โอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ดูดิมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ยมันมันกัดกันด้วยอ่ะ
มันสีกัน
เนี่ยเนี่ย
เห็นบ่ขัดขวางความสูงกันเลยเห็นบ่เลย
หอยกำลังผสมพันธุ์
หำหลุดเลยอีกตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่ตัวเบลอเลย
หนีแล้วหนีแล้วปัง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ตัวเบลอเลยตัวเท่ามือเลยอ่ะ โอ้ นู้นเลยจัดคลิป
มันเลิกไปนั่นเหรอลูกแม่ว่าสิลงน้ำไหนบ้านี่
มันเลิกกี่ตัวมันเลิก
เอาแล้วดำน้ำไป ว้าย โอ๊ย ทำไมมันยิ่งลงลึกไปเรื่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่ป้อง
ว้าย ลงไงน้องเพื่อน
มันบานแล้วเนี่ยมันกำลังตากแดด นี่นี่นี่ มาดูหอยอาบแดดแล้ว หอยอาบแดดเนี่ย
เอาคุณน้อยลงบ่ ไว้อยากเล่นน้ำเนาะ
พวกเขาไม่ต้องกินของมันนี่
เอาที่แบบเห็นชัดๆมาทั้งนั้นดิเชยเขาขึ้นมานะมีไหม
เนี่ย เนี่ยพอนะพอนะแค่นี้นะโอเคตัดไปเลยมันเป็นหอยเน่า
ไหนไหนไหนอยู่ไหน โอ้ยมันมันกินกันอีกแล้วอ่ะมานี่มานี่มานี่ โยนมา อ้าวลงไปข้างล่างอีกแล้วโยนมาข้างบน นี่มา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 
โอ้เสียเพียงเนี่ยเลย
เดี๋ยวจะให้ดูนะมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรเนี่ยแบบเนี้ยนี่
มันสีกันไหม
นี่หอยมันผสมพันธุ์
หอยสีกันครับ
ผสมพันธุ์หอยผสมพันธุ์นะ นี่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  หอยกำลังผสมพันธุ์กันนะโอ้ดูดดื่มเลยอ่ะ ไหน เอามาดูดิมันผสมพันธุ์กันอีกแล้วมา มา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  โอ้ได้เยอะเลยได้เยอะเลยครับ กำลังผสมพันธุ์กันนะ ใส่ใส่ใส่ โอ้ทุกคนนี่นี่นี่ กำลังผสมพันธุ์กันได้ที่เลยนะเนี่ย โอ้ยตัวเลอะเลยอะตัวใหญ่มาก กำลังผสมพันธุ์กันด้วยเนี่ย กำลังผสมพันธุ์กันนะ โอ้โห มันมันคืออะไร ไข่หอยเหรอ ไข่หอยใช่ไหม กำลังงมหอยเชอรี่ เห็นไหม เยอะเลยอะทุกคนวู้งมหอยเชอรี่กันได้เยอะแล้ว วู้ เยอะเลยอะ แมว ไปแล้ว
นี่ไง เสียบไปเยอะๆดิ
ได้มาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เห็นไหมคะตัวใหญ่มาก เอาละค่ะวันนี้ภารกิจงมหอยเชอรี่ก็เรียบร้อยลงไปแล้วนะคะตามมาดูเขางมหอยได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ